พวงเจ้าเอ๋ยพวงพยอม แม่กวยเปลกล่อม ถนอมให้ลูกนอนเปล โอ้ ละแฮ เจ ยัง นอนเสียเถิดคนดี เดี๋ยวแม่ ทวน ได้ยินลูกร้องตะโกน เดี๋ยวมันจะจรมานี่ เข้าใต้เข้าไฟ ระวังระไว้ให้ดี โอ้เจ้าอย่าเศร้าสี ลูกเอ๋ยคนดี ควัน อ่อน พวงเจ้าเอ๋ยพวงมะนาว นวลไง แมวเหงา คำรามพระเจ้า ไม่นอน แดงอย่า ออดอ้อน แม่นวลไกลๆยายต้องให้ กำชับ ต้องแก่ ตัวลาย ได้ยินลูกร้องกวนใจ เดี๋ยวมันจะมา กินตับ โอ้ ละแฮ แม่ร้องลิเก ลูกหลับ โอ้เจ้าช่อ มาพลับ แม่นี้ จะรัก ดูแล ดวงเจ้าเอ๋ยดวงจันทราแสงจันทร์นวลจ้า ใหญ่นี้น่าเชือนแช่ แดงอย่างงอแง แม่นวลไกลๆยายจะไม่ หลับนอน ควันเอ่ยจงมา อย่าไปไกล นอนเถิดนะ ขวัญอ่อนแม่กล่อมอย่ากวนเลยพ่อเนื้อนวลจงรีบหลับนอน จันจะจากลาจร ลูกเอ๋ยจงนอนเสียเธอ เอ๊แดงเอ้ยไม่ต้องร้องนะลูกนะ ตายแล้วไปนะเอ๊แดงอย่าร้องเลยนะลูกไปพ้นเลยไอ้น้องผีบ้าดูสิ บินผ่านหลังคาบ้านมาตั้ง3 คืนแล้ว คนก็ยิ่งใจคอไม่ดีอยู่ไปเลยนะ เอ๊ ไม่ต้องกลัวนะไอ้แดง แม่อยู่ตรงนี้แล้วนะลูกนะ อย่าร้องไห้งอแงเลยเดี๋ยวพ่อเองก็กลับมาแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่จะกล่อมให้นอนนะลูกนะ
หลังจากที่เจ้าแสวงถูกยิงตายที่บ้านทุ่งคอก
นอนนะลูกนะ
ดวงวิญญาณเขาได้ลอยร่อง
หลับเถอะนะ
กลับมาบ้านมาหาจำเนียรมาหาแดงลูกชาย
นอนนะลูกนะแดงเอ้ย
เนียน เนียน ไอ้แดง เนียน
ได้ยินเสียงคุณใคร
พี่แหวงกลับมาแล้วเนียน
อ้าวพี่แหวงนี่พี่กลับมาตอนไหนเนี่ยจ๊ะตายแล้วเนียนี่กำลังบ่นถึงพี่อยู่พอดีเลยแล้วทำไมพี่ไม่เข้ามาในบ้านล่ะฮะไปทำอะไรข้างนอกล่ะพี่
เนียน
จ๋าพี่แหวง
พี่เข้าบ้านไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมพี่เข้าบ้านไม่ได้ล่ะจ๊ะ
เนียนอนุญาตให้พี่เข้าบ้านไหม
พี่แหวง นี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยฮะแล้วทำไมพี่จะเข้าบ้านไม่ได้นี่มันก็บ้านของเราดูสิ เนื้อตัวเย็นเฉียบขนาดนี้ยืนตากน้ำค้างนานใช่ไหมไปจ้ะพี่อย่าพาเข้าบ้านอะไรของพี่พูดจาแปลกๆจริงเลยนะพี่เนี่ยแล้วนี่พอพี่หนักไม่ได้กลับมาบ้านด้วยเหรอจ้าเนี่ยกำลังกล่อมไอ้แดงมันหลับอยู่พอดีเลยพี่ โอ้ยเหนื่อยไหมฮะพี่แหวง
เนียน
ตายสิ
พี่เหนื่อยมาก
ทำไมมอมแมมแบบนี้เนี่ยฮะ
พี่คิดถึงเนียน พี่คิดถึงไอ้แดง เจ้ารักพี่ไหมเนียน
ทำไมถามแบบนี้ล่ะพี่แหวงเนียนก็รักพี่สิจ้า เป็นห่วงแทบแย่เลยเนี่ย
เนียน
จ้าพี่
พี่ไม่รู้ ว่าอนาคตมันจะเป็นเช่นไร เนียนจะมีใครพี่ไม่ว่า
เอ๊ะพี่แหวง
แต่เนียนสัญญากับพี่ได้ไหม ว่าเนียนจะดูแลไอ้แดง เนียนจะรักไอ้แดงให้ดีที่สุด เนียนสัญญากับพี่ได้ไหม
พี่แหวงนี่พี่เป็นอะไรของพี่พูดอะไรออกมาเนี่ย แล้วเนียนจะไปมีใครได้เหรอพี่ในเมื่อเนียนก็เป็นเมียของพี่แล้วก็เป็นแม่ของไอ้แดงมัน ฮะ
รับปากพี่ สัญญากับพี่
จ้าพี่เนียนสัญญาแล้วก็รับปากพี่ นะสบายใจได้เลยนะจ้าพี่แหวง
เท่านี้
หิวข้าวไหมฮะ
พี่ก็นอนตายตาหลับแล้วเนียน
โอ้ยไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะจ้าพี่แหวงไปกินข้าวในครัวเถอะจ้านวลเนี่ยทำกับข้าวรอพี่ไว้เยอะแยะเชียวดีใจที่พี่กลับมานะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
จ้าพี่
อย่าลืมสัญญานะเนียน
ไปกินข้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเนียนกล่อมไอ้แดงก่อนแล้วเนียนจะตามเข้าไปนะพี่แหวง
อย่าลืมสัญญาที่ให้กับพี่นะเนียน
ฉันไม่ลืมหรอกจ้ะพี่แหวงจ๋า เดี๋ยวฉันตามเข้าไปนะ
อย่าลืมสัญญานะเนียน
จ้าพี่แหวง
ดวงวิญญาณเจ้าแสวงเรือนหายจากไป
นอนนะลูกนะ
เป็นเวลาเดียวที่บุญหนัก
ลูก
ไอ้นวดไอ้หน่อยมาถึงบ้าน
จำเนียน
ว้ายผีหลอก พี่นา
พี่ขอโทษ
โอ๊ย พี่หนวด
เฮ้ยเดี๋ยวโดนหลาน
พี่หนวดเดี๋ยวโดนหลาน
เฮ้ย
หมาเหยียบหัวหลานแล้ว
โอ้ ยแดงเอ้ย ต้องร้องนะลูกนะ
ขอโทษขอโทษเนี่ย
นี่
พี่รีบไปหน่อย
อะไรของพวกพี่เนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยฮะแหม พวกพี่เนี่ยนะมันจริงๆเชียว เวลาไปเนี่ยก็ไปพร้อมกันแต่ทำไมเวลากลับถึงได้กลับมาทีละคนสองคนแบบนี้ฮะ ไม่ต้องร้องนะลูกนะแดงเอ้ย
จำเนียน
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก
เอ็งพูดอะไรอ่ะหมายความว่ายังไง
ก็ก่อนหน้าที่พวกพี่จะกลับมากันเนี่ยพี่แหวงเขาเพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้คุยกับฉันอยู่ตรงนี้จ้ะพี่
ฮะ ไอ้ ไอ้
พี่แหวงอะ
ไอ้ไอ้
ฮะพี่นะ
ไอ้ไอ้
โอ้ย ได้ไหม
ไอ้แหวง ไอ้แหวงมันกลับมาแล้วเหรอเนียน
ก็ใช่นะสิจ้าเนียนเนี่ยก็เลยให้พี่แหวงไปกินข้าวเราอยู่ในครัว พี่มากันก็ดีเลยฉันทำกับข้าวเยอะแยะเชียวไปกินข้าวในครัวกับพี่แหวงสิจ้าพี่
เฮ้ย
ไปไปไป
เนียนบอกว่า
แดงเอ้ยต้องร้องนะลูกนะ
ไอ้แหวงกินข้าวอยู่ในครัว
มันไม่รู้ตัวว่ามันตายแน่เลย
แสดงว่าจำเนียนมันยังไม่รู้ เดี๋ยวกูพูดเอง
ไม่ได้
ดีใจที่พี่กลับมา
จำเนียน
อย่า
จ้าพี่
ความจริงแล้ว พี่กินข้าวกันมาแล้วจ้ะ
เยี่ย
ฮะ
กูนึกว่าจะเล่าเลย
อ้าว
ไม่รู้สอน
เดี๋ยวก่อนจำเนียน
เนียนทำไว้เยอะแยะเลยนะ
จำได้ไหม วันนี้พี่กับไอ้แหวงนัดกันไปซื้อควายที่บ้านทุ่งคอก พอพี่ไปถึงบ้านทุ่งคอกเนี่ยมันก็ใกล้ค่ำแล้วเนียน
จ้ะ
กำนันสอนบอกพวกพี่ว่า ให้พวกพี่เนี่ยค้างที่บ้านกำนันสอนและรอพรุ่งนี้เช้า กำนันสอนจะพาไปเลือกซื้อควาย
พี่นะ
แต่พอตกกลางคืน กลางดึกได้ละเนียน พี่ได้ยินเสียงปืนดังลั่น 2-3 นัด
ตายจริง
พวกพี่เนี่ยคิดว่ามีโจรขึ้นปล้นบ้านกำนันสอน จึงหนีเอาตัวรอดแยกย้ายกัน และนัดกันไว้ว่า จะไปเจอกันที่บ้านของจำเนียน
จ้ะก็
พวกพี่หนีกันไปไปเจอกำนันสอน จนพี่ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ไอ้กำนันสอนนั่นแหละ มันวางแผนปล้นพี่
พี่นาคนี่เป็นเรื่องจริงเหรอพี่ โอ้
เงินพี่ 30,000 ปืนพี่ ถูกมันปล้นไปจนหมดเลยเนียนแต่ว่าพวกพี่ก็โชคดีที่หนีเอาตัวรอดมาได้
ใช่จ้ะพี่ดีแล้วจ้ะ
แต่ว่า
พี่นาค
ไอ้แหวง
พี่แหวง พี่
มันบุญน้อย
เดี๋ยวก่อนพี่นาค พี่จะบอกอะไรฉัน ก็เมื่อกี้นี่พี่นาค เขาเพิ่งจะกลับมาบ้านเขาคุยกับฉันตรงนี้ ฉันให้พี่หนักฉันให้พี่แหวงไปกินข้าวอยู่ในครัวพี่ไม่เชื่อใช่ไหม พี่แหวง
ไอ้แหวง เนียน
พี่ออกมาสิจ้ะ
ไอ้แหวง
อย่าเนียนเนียนเนียน
พี่หนักเขาไม่เชื่อว่าพี่กลับมาแล้วอะ
ไม่ต้องเรียก ลองมันมากูก็ไป ไม่ต้องเรียกหรอกเนียน
พี่หนัก พี่แหวง ไม่จริงใช่ไหมพี่หนัก
เอ็งตั้งสติเนียนเอ็งตั้งสติก่อน
พี่แหวงอะ พี่แหวงเขากลับมาแล้วจริงๆนะ
เอ็งต้องตั้งสติ ไอ้แหวงมันบุญน้อย มันโดนยิงตายอยู่ที่บ้านทุ่งคอกเนียน ไอ้แหวงมันตายแล้วเนียน
จำเนียนตกใจ
ไอ้แหวงมันไม่ได้กลับมาที่นี่
ไม่จริง
ไอ้แหวงมันตายแล้วน้อง
พี่แหวง ไม่จริงไม่
ไอ้แหวงมันตาย
จำเนียนทำใจไม่ได้ถึงกับ
จำเนียน
เป็นลมล้มลง
จำเนียน น้อง
ประกาศ
จำเนียน
ประกาศประกาศ
จำเนียน
เสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จำเนียน
และกำนันสอน ไอเสือหนักเสือหน่อยเสือหนวด ยอมมอบตัว ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตาม คิดต่อสู้เราจะต้องจับตาย
กำนันสอน ไอ้สารเลว
ไอ้ชั่ว
ไอ้ชาติหมา
ไอ้สอน
ได้ฟังสำเนียงเสียงประกาศได้ยินถนัดไอ้บุญ หนัก ไอ้กำนันสอน สักลิ้นสักสากสร้างความยุ่งยากหยิบยืน หัวอกร้อนรุ่มพระอุ้มหลาน ไอ้นอน
ดีวะ
มานี่ลูก หัวอกร้อนรุ่มพระอุ้มหลานให้นึกสงสารหลานในไส้ วิ่งเตลิด ไปเถิดไป ไม่ขอยอมตาย บ้องตื่น จะหนีให้พ้น ทั่วคนพาล ไปค้างเมืองการ สักคืน
เนียนตื่นสิน้องเนียน
เนี่ย น้อง เองไม่ต้องห่วงไอ้แดงนะ พี่จะดูแลหลานให้ดีที่สุดเลยเนียน ถ้าหากว่าพี่ไม่ตายหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะน้อง
จะดูแลมันแล้ว
ไอ้หนวด
มึงแน่
กูฝากจำเนียนน้องสาวกูด้วยนะเว้ยแล้วไว้เจอกันนะเพื่อน
และแล้วบุญหนัก
เฮ้ย
ดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย
จึงอุ้มหลาน
เฮ้ย
ไปกับ
ไปไว้หน่อย
ไอ้หน่อย
จำเนียน
ไปเร็ว
มึงรีบตื่นดิวะจำเนียนมึงโดนจับไปก่อน